ตุ๋ยล่างแล้วเนี่ยมันไดป้อมไม่มอง
กูไม่มีตังค์ซื้อของมาซื้อดิ
ทุเรศเว้ยรักคือวับเลย
กูเอาหมดแล้ว
ไหล ไหลเขาจะเดินไปถึง ไอ้พีไอ้มอนมอนนั้นคิวหนึ่งเออเดินลมป่าล่างนอนป่าล่างผ่านไปตู้ด้วย
ไอ้หมอน skill หนึ่งใส่มันสิ
เลนบนแม่งโหดอ่ะเสนะ
จะเสียวว้าไปไหนอีกเนี่ย
ว้าไปช่วยเพื่อนข้างล่างไงป๋องเสมันเล่นเป็น
ไม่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 
สุดยอด
เยี่ยดูดิแม่งว้ามาฆ่าอย่างเดียวเลยอะ
เออ สุดยอด
เอาล่ะมีเรื่องให้เขา
ฆ่ามันแบคโคเรีย
มีเรื่องให้เขาคุยแล้วงานเนี้ย
นี่ไง นี่ไงเขาคุยแล้วล่ะ เอา
อยู่ในป่า
เอ้ยเสเสเสมันจะได้ไอ้มอนอีกแล้วเสเส เส สวย สวยมอนสวยไอ้เหี้ยมอนเปิดอันตี
มันดูด
ตามเสตาม เสแม่งมีเกิดเส
มาแล้วมาแล้ว
เสตันมันเพื่อน สวยเหี้ยเส monster kill
นี่
สุดว่ะ
เหี้ย
โหดจังวะเอาแล้ว
ของจริงเหรอ
เรื่องใหญ่แล้วป๋อง
เรื่องใหญ่แล้ว
ไอ้เหี้ยเรื่องใหญ่แล้ว
ถ้าจบเกมสกอร์ยังดีๆอยู่นะกูว่ามี cap แล้วเก็บไว้พรุ่งนี้ให้เคดูเชื่อกูไหม
เงียบด้วยอ่ะกำลังดึงอยู่อ่ะ
เอ อดึงหน้านั่งเม้มปากอยู่ ไงวาร์ปทำเกมต่อด้วย
นี่ไงปิงด้วยไงปิงด้วยไง
เอเค
ตายว่าปิงบอกเรียกด้วยบอกปูบวกปูบวกเอาเดเส ไอ้ยอย่า ทิ้งอะเอาดีเพื่อน เนี่ยของเธอ
ไปแนวเก่งซะแล้วไงเหี้ยเสอะ
เดี๋ยวดึงด้วยนะเงียบด้วยนะไม่พูดอะไรด้วยเป็นไง
เงียบปกติจะพูดเยอะฮะ
เอาจริงแล้วเอาจริงเอาจริงแล้วโมโหไง
โคตรเฉินเลย
สกอร์ดีด้วยต้องดึงหน้าหน่อย
โคตรโคตรเฉินเลย
ไอ้พีท
นี่ทำตึงด้วยเป็นไงนี่ปิงแต่เอาดิเนี่ยเอาดิเนี่ย
เหี้ย อยู่เหี้ยอะไรวะชอบหัก
ไอ้เหี้ยเสมัน
มังกร
เป็นไง
ไอ้เหี้ยเสมันเอาจัด